ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน snakehead
Snakehead
Snakehead เพราะว่าหัวเหมือนงู
ปลาหัวงู
หัวงู เด็ดเลยทีเด็ดเลย
ไอ้ดิว
ไอ้ดิว
จัดเลย
ครับ
ไอ้ดิวหาเลย
ขำ ยัง ตกปลามันใช้เหยื่อปลอมมันใช้จินตนาการจัดเลย ที่พี่เปลี่ยนเป็นกบอันนี้ให้เจอว่า เวลาปลากัดแล้วไม่ได้เห็น แต่ตะกี้ที่พี่ใช้อีกทีนึงมันจะอยู่ใต้น้ำ
มันจะแบบว่าจินตนาการอีก
ใช่ ซ้อมเหมือนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าตื่นนะ ต้องมีถ้าตื่นด้วยเดี๋ยวพี่จะเดินเลาะนาไปเลย วันนี้ปาร์ตี้หาปลาช่อนมาเผานะ
อุ้ยถ้าได้ก็จะแบบว่าอุ้ยเมนูพิเศษอยู่นะ
เหมือนไป ESC ที่ตกปลาตะเพียน มาทอดอ่ะ เฮ้ยไวแท้วะ
ไม่ได้ห้องเรามี มันมีห้องอ่ะเดี๋ยวสิไง แล้วไม่ติดไอ้นั่นเหรอ
กัดไปทีเดียวนั่นแหละแล้วกูก็ให้เจอตี โหมันสดชื่นเกินไปว่ะ
เออ เหี้ยตาสว่างเลยอะ
จอดล้อไม่ตรงเลยกูตะกี้ รีบจัด ติดแล้ว ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
โคตรเท่
มาแล้วหนึ่งตัว
โอ้ย
กับแก้มคืนนี้
โอ้ย
ไปทางไหนดีวะทางนี้ก็ได้
ยอดกูสุดยอด
มาเร็วมาเร็ว กับแก้มกับแก้มกับแก้ม
โอ้แล้วปลาช่อนด้วยอ่ะ
เย้
โลละ100ครับ
โอ้ยกูสวยมากเลยอะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าปลาช่อน
ตัวใหญ่มาก
ปลาช่อนปลาช่อน
แล้วปลาช่อนคืออร่อยมาก
ท่านแปะซางมารับผัดไข่
นี่มันกิน
เออ
เหยื่อปลอมเข้าไปพี่เขาบอกว่าตกได้เลยมีปลาถวาย
เอาเหรอ
แต่ได้ปลาช่อน
ก็เราใช้เหยื่อปลาช่อนมันก็เลยได้ปลาช่อน
นี่มันกลืนแล้วใช่ไหม
ใช่มันกลืนเข้าไปเลย
มันหิวจัดไง
แล้วเราต้องทำไงถึงได้คืน ขอเขาได้ไหมขอเขาดีๆได้ไหม
ไม่ต่อไข่ใส่แล้วมันจะอ้วกออกมา
ไม่ใช่
มันหมาเราจะเบื่อ
ไอ้เหี้ยบนสูตรเหี้ยอะไรวะ
มาแล้ว
ในฝรั่งเขาชื่อว่า Snake on the fish
เฮ้ยใช่เหรอเอาจริงๆ
snakehead
Snakehead
ในเหตุเพราะว่าหัวเหมือนงู
ปลาหัวงู
หัวงู
เอา
กิน
โอเคมีบาร์บีคิว
เย
เอา yes
้
ตะกี้คุยกับจื้ออยู่ว่าหากับแก้มเพิ่มได้แล้ว
เฮ้ย แล้วมันมีที่เก็บมันไว้ก่อนไหมอ่ะ
มีอีกป่ะ
มีเดี๋ยวให้พี่เขาหาให้
มี อีกป่ะ อากูใช่ตัวดื้อป่ะ
ไม่ใช่ตัวดื้อมาอยู่ตรงนู้น
ตัวดื้อคืออะไรอ่ะ
มันกระโดดกัดจื้อแล้วทีนึง
กัดคอตรงนี้
นี่ตะกี้อยู่ตรงนู้นเลย
เดี๋ยวพี่จะสอนถ้ากัดคอให้ตัดศอกขึ้นอย่างนี้
โอเคเดี๋ยวไปปลดปลาครับโอ๊ต ปลาช่อนปลาช่อน ให้พี่เขาจัดให้แล้ว เผาเกลือ ปลากับปลาเขาให้เขาเผาให้อีก เหมือนตอนไป ESC อ่ะ ปลาเขาแล้วก็ไม่หลอกให้เขาทอดให้
ไม่มันเลย ไม่น่าทิ้งน้ำเลยเมื่อกี้กดน้ำทิ้งหมดเลยบอกเมื่อกี้เนี่ย ตรงนี้อาบตรงนู้น
ไร้เหลืองเยี่ยวลงอ่างแล้ว นี่ลูกศิษย์มือหนึ่งอะเนี่ย อีกมือหนึ่งถือเบียร์ นี่ตกวามือหนึ่ง
เย็ดโด
เมื่อกี้มันตุ่มๆนะ
จุ่มเลยเหรอ
ของไหนพี่
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าผมตื่นนะ กลัวไม่ใช่กบไง กลัวไม่เหมือนกบไง
กบ07
จริงๆอ่ะมันไม่ได้
โอ้นั่นไงบุ๋งตามแบบว่าข้างๆริม
ไอ้บิ๊กไม่อยู่บุ๋ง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 เลย
งับยังจุ๋ม
โอ้โหงับยังไงเสียงยัง มีฟันด้วยเหรอ
งับอะไรโด่งอะ
โอ้โห เป็นไปไม่ได้เลย ไปไม่ได้เลย
ดุ่ง
ยากมากเลย
ขอให้จื้อ
ต่อให้มีฟันหรือไม่มีก็ตาม
ขอให้จื้อชื่ออะไรวะลืมอ่ะ
มีพี่
นี่ไงเล่า
ผมเรียกแต่พ่อแม่
คุณพ่อคุณแม่
อย่าให้กูรู้แล้วกัน
ขาด โอ้ขาดอีก ปลาตัวใหญ่จัด น่าจะใหญ่มาก ไปเลย วันนี้ก็น่าจะแค่นี้ก่อนขาด ตัวใหญ่จัดวัดแบบแน่นมาก ขาดไปเลยได้ ห้องปาร์ตี้ นี่ โต๊ะแขก ขออนุญาตครับเสี่ยครับขออนุญาตครับ
มาชน
เนี่ย โตวีว่ะ
ไอ้เหี้ยป้องโคตรเหมือนเด็กที่เสียเลี้ยงไว้อะ
มันจบสวยจังวะ
เด็กเหี้ย
หัวใจ
ระดับหัวใจอันนี้กำนัน
จบไงที่ไฟ
นี่
บอล
เสียปอลังสิต
เฮ้ย
อันนี้ลูกชายแต่ว่าไม่ได้ชอบแนวนี้เป็นลูกชายเป็นชาวล็อก
สักครู่ครับสักครู่ครับ
เฮ้ยมองหน้า มองหน้า
ก็เป็นพี่มองผมเอง หลบตาแล้วพี่ ผมเอง
มองไหม
ผมหลบตาพี่แล้วผมมอง
อย่ามองอย่ามองพ่อกูอันนี้พ่อกูเนี่ย
ไม่ได้
ตัวทีครับตัวทีครับตัวทีครับ
ไปไม่ได้หาหลังร้องไปไม่ได้อะ
ไปได้หันหลังเข้ามุมล้อไอ้เหี้ย
ที่กูบอกแล้วอย่ารับงานนี้ที่
ไม่รู้ดิพี่ อะไรว่าเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
จริงๆเสียชอบแนวนี้เหรอ
Put your hands up Put your hands up Left and right Left right Left and right
มันเข้ากับเพลงยังวะ โอ้กำนันเขาจะมีคำกล่าวให้ ขวัญกำลังใจกับ คนทำงานนะครับ ขึ้นโพเดียมแล้ว
บอลวัยรุ่น
บอลวัยรุ่นครับกำนันมึงใช้กำนันเปิดเพลงไหนบ้าง
มี
มึงใช้กำนันเปิดเพลงไม่ได้
อันนี้อ่ะใช่ไหม
ใช่แล้วแต่มันเป็นเพลง
สวัสดีผู้ใหญ่เลย
ไหว้ผู้ใหญ่ดิไหว้ผู้ใหญ่
เดี๋ยว ไหว้กำนันหน่อยครับแบบ
เลื่อนให้7ขั้นเลย
7ขั้นเลยนะ
บันไดอ่ะ
ไอ้สัสงั้นไม่ต้องเลื่อนสูงเกินเหนื่อย
บันไดเลื่อน
ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับ
ชนแก้วน้องชนแก้วน้อง
ได้ แล้ว
ทำดี
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
มีรางวัลทำดีมีรางวัล
หัวใจ ไอ้ยอมทุกอย่าง
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยวันนั้นอ่ะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
น้อง ที่กูดีใจนี่คือมีเค้กวันเกิดกินแล้ว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ๋อ
คุณนึกว่าหาย เอายืนขึ้น
ไม่ร้องไม่ร้องอ่ะรีบ
เฮ้ย น้องไม่ได้เครียดน้องดีใจ
ดีใจ
น้องไม่ได้เครียด
อธิษฐานก่อนเนาะออกเสียงด้วยให้ทุกคนได้ยิน
ขอให้
ไม่เกี่ยวกับมึง เป็นเรื่อง แม่พออธิษฐานเพาะเลย
ถือไม้เลย
อ่านบีมาแล้ว
เป็นโอเปร่าอะไรอย่างเงี้ย
แบบเพิ่งรู้ว่าเป็นนักร้อง
น้องร้องไห้ไม่ใช่อะไรนะไม่ชอบเค้กอยากได้เป็นหมาก หมากเทียน
ชอบเคี้ยว ชอบเคี้ยวเส้นหมาก
บอกเขาไป
โคตรแย่อะ
สตาร์ทเครื่องไปอายุครบเท่าไหร่แล้วเนี่ย
22ค่ะ
22
22 7 7 7 7
เอาอธิษฐานก่อน
อาจารย์ออกเสียงครับ
ก็ไม่ขออะไรมากค่ะ ขอแค่มีความสุขก็พอค่ะ
Happy birthday to you เย้ เลี้ยงดูมากเลี้ยงดูมากน้องรัก
เค้กวันเกิดเค้กวันเกิด
ไอ้นี่กินเค้กกินเค้กวันเกิด
ใหญ่ใจดี
อวยพรน้องยาคาหน่อย
กำนันวันนี้กำนันมาด้วย
นะ
ประสบความสำเร็จนะครับผมโตไปแล้วมีงานทำดีๆ ร่ำรวย
ได้คำอวยพรจากนายอั๋นนะครับ ภูมิใจแค่ไหนในวันเกิด
รวยแล้วอย่าลืมเลี้ยงเมีย ไม่ใช่นายอั๋น
เลี้ยงเมีย
เรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ย
ไอ้กูปัดป้องกูรู้ต้องทำอะไรหายอะไร
นั่นไง
นึกสิ่งใดยิ่งกว่าเงินทองสุขภาพ
ขอให้ป้องมัน
พี่เซฟกู
ขอให้ป้องมัน
ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
เรียบร้อยเดี๋ยวไอ้ป้องก็แบบเหมือนกัน
สำคัญกว่าสุขภาพนั่นคือความสุข ถ้าเจอแล้วก็รักษาไว้ให้ดีถ้ายังไม่เจอก็หามันซะ
น่า
เป็นกำลังใจให้ครับผม
เป็น
อุ้ย มึงดีใจหรือมึงเสียใจเนี่ย เอาแบบดีใจไอ้เหี้ยมาหากู
น้องเขาตื้นตัน
สนุกสนานกับชีวิต แค่นี้ครับ
ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลย
ไอ้เดี๋ยวนี่ของดีจัดเลย
ไอ้เดี๋ยว
พาเลย
จริง
พาแน่
คือมึงหยุดร้อง
ยัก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 
จริง
เราต้องตามหากำไรชีวิต
คืออยากเลี้ยง
ตาสั้นหรือเปล่า
ไม่สั้นปกติ
ปกตินะ
ปกติ
เสียดายจัง ก็น่าขอให้
นี่ไอ้นี่มันคนหายร้องไห้เลย
สุขภาพดีมีเงินทองร่ำรวยครับ
กูด้วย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 
ขอให้มีความสุขสนุกสนานในทุกๆอย่าง
เข้าตัวเองกูเลยเข้าตัวเอง
มันเข้าปากไง ขอให้มีความสุขสนุกสนานกับทุกสิ่งทุกอย่าง ทำอะไรก็รับลื่นเลย ใคร
อ่ะอวยพรตัวเองด้วย
ขอให้ตัวเองมันเยอะน้อยไปเมื่อกี้
เฮ้ยดูท่าจับไปดินักร้องจัด
เฮ้ยร้องไม่พอนะเราเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร เอาอวยพรตัวเองหน่อย
ขอให้รักตัวเองมากๆมีความสุขกับตัวเองเยอะ
เย้ Happy birthday to you
สนุกกันต่อค่ำคืนนี้ครับ
น้องเป็นน้องฝึกงาน OHANA
ครับผมดีเจ
ดีเจอัน
มาแล้ว
ดีเจอันสเปเชล
มาแล้ว
เอาเลยแล้วกันนะ
ปลาช่อนแบบตกมาจากนี้เลย
สดเลย
ที่เขาทำมาให้
ไอ้บาง หลังป่ะช่อนนาของแท้เฮ้ย
อุ้ย
แล้วเผายังดีอ่ะ เฮ้ยต้องดูข้างๆ
ฝีมือผมนะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ตกมึงถ่ายคลิป
ยังมีส่วนร่วมมา
ว้าวโอ้
โอ้ ย
my god
ช่อนนาของแท้
น่ากินหวายสัตว์ว้าว
แล้วมีซีฟู้ดที่เขาตำมาด้วยเนี่ย จริงๆไอ้เรื่องการเผาการทำเหมือนเฉยๆนะอยู่ที่การตก
ไม่ทราบว่าพุงอยู่ไหนฮะ
พุงอยู่ตรงนี้เลยเขาเอาเครื่องในออกด้วย น่าจะไม่มีพุงแล้วว่ะเขาเครื่องในออก
แน่นๆเลย
น่าจะไม่พอตัวเดียวนะอีกตัวนึงขาดไปก่อนเลยอดเลย นุ่มไหมปลาสดๆอะนะ
อร่อยเลย
ขออนุญาตนะครับ น้ำมันสดเลยนะ
มันร้อน
น้ำจิ้มก็ดี โอเคนี่ก็ถึงเวลากินข้าวแล้วก็ปาร์ตี้แล้วเนี่ย เราเป็นคนดีปาร์ตี้มีน้ำเปล่ามีโค้กเนี่ยปาร์ตี้ของแท้
สุขภาพ
หรือแล้วก็เลมอนโซดาไม่มีแอลกอฮอล์เลย ก็วันนี้ก็ได้ปลาตัวหนึ่งถ้าพรุ่งนี้ตื่นเช้าเดี๋ยวไปล่าอีก
เอาอีกเอาอีก
เอาผมได้อยู่
นะ เดี๋ยวใส่ถังน้ำแข็งฟรีซไปเลย โอเค ถ้าตื่นเช้านะ
ถ้าตื่นนะ
ถ้าตื่นนะเราไม่ได้น่าจะตื่นยากช่อนสดๆตะกี้เลย ตรงนี้กลางเลยอันคาไต มันสดเหรอมันหวานอ่ะ
มันเด้งอ่ะนี่มันทองนี่นะ
เอง
ว่าจากใจเลย
โอเคเดี๋ยวถ้าถ่ายอยู่อดกินแน่แต่กินก่อนแต้มมาแล้วปลาคอใหญ่
ฝีมือจื้อเหรอ
หอยจื้อ ไอ้เหี้ยสอนมาตกกูแกะสายอยู่เป็นชั่วโมง โอเคเดี๋ยว แค่นี้ก่อนเดี๋ยวกินก่อนหมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว เนี่ย